รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง 3 และผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ บิ๊กซี บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน น้ำปลาร้านัวสี่ภาค ร่วมกับ บริษัท S&C Emporium จำกัด โดยชิมไปบ่นไป เต็มใจเสนอ ยกขยี้ตี 4:40 ตลาดคือรากเหง้าแห่งวัฒนธรรมการอยู่การกินที่เชิดชูอัตลักษณ์ไทย
สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมเช่นเคยนะครับอาณัตพลกับรายการยกโขยงยกขยี้ตี 4:40 โอ้โหทุกคนพูดเลยผมติดใจรสชาติอาหารที่นี่มากนะก็เลยขออยู่อีกวันหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็เหมือนกันนะจะพาทุกคนไปกินร้านอาหารอร่อยๆอาหารทะเลสดๆเลยนะครับผมแต่จะเป็นร้านอะไรนั้นและเชฟจะทำอะไรให้ผมทานเนี่ยติดตามกันได้เลยนะฮะไป
แว่นท็อปเจริญ บริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า 60 ปี
ครับท่านผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกนะครับผมจะพามาร้านเด็ดร้านดังร้านอร่อยนะครับ และตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านอุดมโภชนานะครับ ปากน้ำปราณนะครับผมอยู่กับเจ้าของความอร่อยคุณลุงทรงยศสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ที่นี่ต้องมาเลยไม่มาไม่ได้เลยถูกไหมครับเพราะว่านี่
ถูกต้องครับ
เป็นปลาหมึกแดดเดียวต้นตำรับเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทย
ครับเจ้าแรกในประเทศไทย
ใช่ไหมครับ เจ้าแรกในประเทศไทยนะครับผม
ครับ
วันนี้มีเมนูอะไรมาแนะนำผมบ้างครับ
ครับ signature ก็คือปลาหมึกแดดเดียว
signature อันนี้เราต้องชิมเลยนะ
ครับต้องชิมเลยครับ
ไม่ชิมงั้นผมขออนุญาตนะครับ
ครับเชิญเลยครับ
นี่ มาที่ปากน้ำปราณนะทุกคนนะเขาบอกว่าอันนี้มีชื่อเสียงมากๆเลยนะครับผม จิ้มนี้ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
โอเค มีความ อันนี้แดดนานไหมฮะไม่นานเท่าไหร่
แดดเดียวประมาณ3 ชั่วโมงครับ
อ๋อน้อยมาก
ครับ เพราะว่าถ้าหากนานกว่านี้มันจะแห้งเกิน
มัน มีความคล้ายๆกับปลาหมึกสดอยู่
นุ่ม ครับ นุ่ม
นุ่มแบบปลาหมึกสดแล้วก็มันมีความเพิ่มความหอมมากขึ้น
ใช่ครับใช่
นะฮะ ทานเล่นได้ทานกับข้าวก็ได้นะครับผม
ได้เลย ครับ
เมนูต่อไปครับคุณลุงสมยศครับ
เมนูต่อไปก็คือปูนิ่มทอดกระเทียมครับ
ปูนิ่มนี่คือปูที่เขาลอกคราบ
ลอกคราบใช่ครับ
ถูกไหมฮะลอกคราบใหม่ๆแล้วเขายังจะมีความนุ่มนิ่มอยู่
ใช่ใช่ครับใช่
นะครับ
คือทานได้ทั้งตัวไม่มี
อัน ไม่มีกระดองแข็งๆ
กระดองครับ
ทานได้ทั้งตัว
ครับ
แล้วจำเป็นต้องเอาไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไหมฮะหรือว่า
ที่นี่จะใช้ไซส์ใหญ่
ที่นี่ใช้ไซส์ใหญ่
ฮะเพราะเนื้อมันจะมีเนื้อมากกว่าครับ
งั้นผมขออนุญาตอีกเมนูหนึ่ง
ครับเชิญครับ
นะครับ ปูนิ่มทอดกระเทียมขอเลือกตรงกรรเชียงนะฮะ <laughs> เลือกถูกที่ ตัวแป้งเขาปรุงรสมาได้แบบ
ครับ
เข้าเนื้อมากๆเลยครับอันนี้ชอบส่วนตัวมากๆเลยครับ
ได้ ครับ
เด็ดจริงๆเมนูต่อไปฮะ
ครับกุ้งซอสมะขามครับ
กุ้งซอสมะขามอันนี้เห็นทั่วไป
ครับ
นะครับ
กุ้ง
ผมขออนุญาต สักตัวหนึ่ง ที่นี่นะฮะเขาใช้ไซส์ใหญ่มาก อันนี้เป็นกุ้งอะไรฮะ
กุ้งมาลาย
กุ้งม้าลายนะครับผม กุ้งม้าลายกับกุ้งลายเสือนี่อันเดียวกันไหมครับ
คล้ายเหมือนกันนะเหมือนกัน
เอาเหมือนกันอันเดียวกันแต่ว่าเรียกคนละแบบ
ครับลายเสือ เรียกคนละแบบกันครับ
ใช้ไซส์ใหญ่มากทุกคน
ครับ
สดมาก
ครับ
เพราะว่าอะไรว่าเพราะว่า ถอดหัวมามันเยอะมาก นะครับ มา อันนี้ข้อได้เปรียบที่ต่างจากที่อื่นคือกุ้งนี่สดมาก
สดครับ
เนื้อนี่กรอบนุ่มหวาน นะครับผม ต่อไปครับเมนูอะไรฮะ
เมนูต่อไปหอยเชลล์ผัดน้ำพริกเผาครับ
หอยเชลล์ผัดน้ำพริกเผา
ครับ
จะออกหวานนำนิดนึง
หวานนำครับ
หวานนำหน่อยแล้วก็ เคี้ยวเข้าไปเนี่ย ตัวนี้สดอยู่แล้ว
สดครับเนื้อหอย
อันนี้เหมาะกับกินกับข้าว
ครับทานกับข้าวร้อนๆครับ
นะทุกคนนะ กับข้าวสวยร้อนๆจบเลย
ครับครับ
นะครับ ผมอยากอันนี้คือ ผมขอชื่นชมเป็นพิเศษมากๆผมขอชื่นชมไซส์กุ้ง
กุ้งอบ ครับกุ้งอบเกลือไส้ใหญ่
ดูกับหน้าผม ใหญ่มาก
ครับ
อันนี้สักประมาณกี่ตัวโลครับ
อันนี้6 ตัวโล
6 ตัวโล
ครับ6 ตัวโล
โอ้โหจริงมากครับ
ครับ
โอ้โหโลนึงได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ครับแล้วก็จะมี4 ตัวโลก็มี
มีไซส์ใหญ่กว่านี้อีกในร้าน
ครับ ครับ
อันนี้ก็ใช้กุ้งลายเสือเหมือนกัน
ครับลายเสือ
เป็นกุ้งนึ่งหรือกุ้งเผาครับเนี่ย
อันนี้อบเกลือ
อ๋ออบเกลือ
ครับ
นะครับผมเนื้อแน่นมากๆทุกคน โอเคแต่ไม่เป็นไรกินอาหารทะเลกินกุ้งต้องแบบนี้นะ
ครับต้องใช้มือครับ
ครับผม นอกจากที่วางบนโต๊ะแล้วเนี่ยในร้านอุดมโภชนานี่มีกี่เมนูฮะ
เมนูทั้งหมดประมาณ100 เมนู
100 เมนู
ครับครับ
ก็ส่วนใหญ่เน้นซีฟู้ดล้วนๆเลย
ซีฟู้ดทั้งนั้นเลยครับ
เพราะว่าที่นี่เขาขึ้นชื่อของสดอยู่แล้วใช่ไหม
ครับใช่
ครับผมโอเค กินให้ท่านผู้ชมดูนะครับ แน่นมาก กรอบ หวาน
ครับ
ต่อไปครับ
ครับ เป็นปลากระบอกต้มส้มสูตรโบราณนะ ครับเราจะใช้เครื่องต้มส้ม ทำจากกะปิ หอมแดงตะไคร้โขลก
เครื่องต้มส้มนี้เราก็ทำเอง
ทำเองอะทำเอง
เป็นสูตรของทางร้าน
สูตรของทางร้าน
นะ เนื้อเนี่ย ใสๆเลย
สดนะ
ทุกคนเนื้อแสดงว่าสดมากครับ
สดสด
มีความกลิ่นขิง
ได้
หน่อยๆ
ครับ
อร่อยมาก อร่อยมาก ปู
ครับอันนี้เป็นปูม้านึ่งนะฮะ ไซส์นี้คือ3ตัวกิโล
ไซส์กำลังสวยเลยนะผมว่านะคุณลุงครับแล้วร้านเนี่ยตั้งอยู่ตรงไหนครับถ้าเกิดใครอยากมาเนี่ย
ครับ ครับอยู่หมู่ที่3ตำบลปากน้ำปราณนะฮะ
ครับ
ถนนเลียบชายทะเลเขากะโหลก นะฮะ
ครับ
อยู่ระหว่างปากน้ำปราณกับเขากะโหลกอยู่กึ่งกลาง
อ๋อระหว่างปากน้ำปราณกับเขากะโหลก
ครับครับ
เลียบชายทะเลเลยบรรยากาศก็ดีนะครับมาตอนเย็นๆค่ำๆนี่แบบ
ครับ ได้ได้
มองเห็นทะเลชิวๆเลยนะครับผมอาหารก็อร่อย
ครับได้เลยครับ ครับ
อร่อยแบบนี้นะครับต้องมอบรางวัลให้นะครับ
ครับ
ใบรับรองความอร่อยกับยกโขยงติดดาวแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากทางรายการนะครับต้องขอบคุณคุณลุงทรงยศมากๆเลยนะครับผมที่โอ้โห
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
มอบความอร่อยนี้ให้กับผมให้กับผู้ชมด้วยนะใครอยากมาก็เชิญเลยนะฮะอุดมโภชนานะครับผมและช่วงหน้านะครับอยากรู้ว่าผมไปจ่ายตลาดที่ไหนแล้วเชฟจะทำอะไรให้ผมกินติดตามนะฮะ
ครับ ครับ
ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยง ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบยกขยี้
บิ๊กซี ช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
กลับเข้าสู่ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยงนี่วันนี้เช่นเคยนะครับผมก็อยู่กับลูกทัวร์ของผมนะครับลูกทัวร์ตลาดของผม
สุขี
พี่ก้อยสวัสดีครับพี่ก้อยสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับเชฟปึงครับที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยคุณป้าอำไพเจ้าของตลาดฉัตรแก้วแห่งนี้นะครับผม วันนี้นะครับ เหมือนเดิมเราเดินดูก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะเป็นเมนูอะไรนะครับต้องรบกวนคุณป้าอีกรอบหนึ่งนะครับพาทั่วตลาดพาทั่วนะพาทั่วหน่อย
ค่ะเชิญค่ะ ได้ค่ะเชิญค่ะ
ครับผมโอเคครับ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่ว
ยกโขยงยกขยี้เราก็มากันที่ปราณบุรี ปราณบุรีเนี่ยนะคะคุณผู้ชมมีทั้งทะเลสวยหาดทรายขาว และชายหาดปากน้ำปราณเป็นชายหาดที่ยาวต่อเนื่องจากชายหาดหัวหิน แม้จะอยู่ใกล้หัวหิน แต่ว่าเป็นชายหาดที่เงียบสงบ ร่มรื่น มีที่พักหลายแห่งให้บริการ บริเวณปากน้ำปราณค่ะ คือบริเวณช่วงที่แม่น้ำปราณบุรีไหลลงสู่ทะเล ชาวบ้านส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพประมง หมู่บ้านแห่งนี้จึงกลายเป็นศูนย์รวมอาหารทะเลจำหน่ายในราคาย่อมเยา อาหารทะเลที่ขึ้นชื่อของที่นี่ก็คือ ปลาหมึกสด ปลาหมึกแดดเดียว ปลาหมึกแห้งกะปิ เคย กุ้งแห้ง ที่ใครมาก็ต่างต้องซื้อหากลับไปฝากคนที่บ้านกันค่ะ และตลาดที่เรามาจ่ายกับข้าวกันอยู่นี้ก็คือตลาดสดฉัตรแก้ว ตลาดเก่าแก่คู่อำเภอปราณบุรีมาหลายสิบปี เป็นอู่ข้าวอู่น้ำให้คนภายในท้องถิ่นมาอย่างช้านานแล้วล่ะค่ะ ใครอยากจะเข้าไปซึมซับวิถีชีวิตชาวปราณบุรีก็เชิญได้เลยที่ตลาดฉัตรแก้ว ชาวตลาดยินดีต้อนรับนะคะ
อันนี้ใหญ่ดี
ตัวไหนดีครับ
อันนี้ดีไหมอันนี้ใหญ่ดีนี่ขายไงครับลูกค้าต่อว่า80อะโลนึงโลนึง อันนี้คนละไซส์กัน
คนละไซส์ค่ะ
ไซส์ใหญ่
ไซส์เล็กกับ
แต่มีความรู้สึก
เท่าไหร่นะ
มันขนาดเท่ากันไหมไม่
ไม่ใหญ่ใหญ่กว่าใหญ่กว่า
แต่ทำไมอันนี้มันมีมัน
นี่เขาเรียกกุ้งแชบ๊วย อันนี้
เอาคนละชนิด
อันนี้กุ้งตัวนี้
กุ้งกุลาดำ
อ๋อ
หัวมันคือไข่เหรอะคะ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะมัน
มัน
อันนี้เท่าไหร่นะ
มันฮะมัน
ไข่280ค่ะ
280
500ไม่ได้เหรอ
เอาได้ค่ะ
ยินดีเลยแม่ค้าบอก
500 ก็ได้ค่ะ
โอเค
มา
โอเค
เชฟครับจ่ายตังค์ครับ
ไปฟัง แม่ค้าวันนี้ผมเอา น้ำปลาร้ามาฝากนะ นัวสี่ภาคอันนี้ใช้แทนน้ำปลาก็ได้
ค่ะ
ทำจากปลาทะเลปลากระตักนะ
ค่ะ
โอเคลองชิมดู
ใส่ยำได้ไหมคะ
ได้หมด
ได
ได้ค่ะ
เลย
ยิ่งอร่อย
้
ทำได้ทุกอย่างเลย
เลยค่ะ
นี่
ทำแทนน้ำปลาได้เลยแต่แทนน้ำปลาได้นะ แม่ค้าครับแม่ค้านี่สับปะรดพันธุ์อะไรอ่ะ
ปัตตาเวียค่ะ
ปัตตาเวียอ๋อ
ของปานบุรีใช่ไหม
ของปราณบุรีค่ะ
ได้ข่าวว่าสับปะรดที่นี่อร่อยมาก เขาเรียกอะไรนะสับปะรดฉีกตาเหรอ
ฉีกตา
เอาฉีกตาอยู่นี่
อ่ะปัตตาเวียที่ขายโลเท่าไหร่นะ
ยิงมุกซะแล้ว
โลละ15
โลละ15 บาท เอาโลนี้
ถึงเวลาแล้วคุณผู้ชมถึงเวลาที่เชฟปึงจะต้อง
อันนี้เขียวๆนี่ก็คือสุกแล้ว
ไม่สุก
ลงมือทำเมนูความอร่อยอร่อยจากปากซอยโดยผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์เชฟ
วันนี้ผมจะไปทำซอสเอาไปผัดใช่ป่ะ ผมก็เอาเขียวหน่อยมันจะได้ออกเปรี้ยวๆ ถ้ากินสด
อ๋อ
ปึงจะทำเป็นเมนูอะไรบ้างนั้นไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
หรือของหวานเราใช้ฉ่ำๆ สุกแล้ว เมนูเคล็ดลับความอร่อยจากปากซอยวันนี้ของผมเป็นเมนูหมูสามชั้นผัดสะตอครับผม ส่วนผสมของผมก็มีหมูสามชั้นครับ สะตอครับ หอมแดง พริกขี้หนู และที่ขาดไม่ได้ครับวันนี้ผมใช้กะปิแท้ตาพันท้ายนรสิงห์ครับผมส่วนเครื่องปรุงของผมก็มีน้ำมันหอย มีน้ำตาลแล้วก็มีน้ำปลาครับ ก่อนอื่นผมก็จะเอาหอมแดงพริกขี้หนูแล้วก็กะปิมาโขลกรวมกันก่อนครับ อันนี้ผมโขลกแบบหยาบครับไม่ต้องละเอียดมากครับ หลังจากนั้นผมก็จะพักทิ้งไว้ ผมก็จะไปคั่วสะตอก่อนครับ ผมจะใช้ไฟแรงๆครับแล้วก็คั่วสะตอลงไปครับ อันนี้ผมจะเพิ่มความหอมของสตอครับผมและความมันของสตอครับผม ต่อจากนั้นผมก็จะตักพักทิ้งไว้ก่อนครับ แล้วผมก็จะใช้กระทะอันนี้แหละแล้วก็เพิ่มน้ำมันเล็กน้อย ผมจะผัดพริกที่ผมโขลกไว้ก่อนครับผมมีพริกขี้หนูมีหอมแดงมีกะปิครับ อันนี้ผมจะคั่วไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆครับ ผมก็ใช้หมูสามชั้นเคล็ดลับในการเอาหมูสามชั้น มาผัดให้มันนิ่มครับผมจะเลือกส่วนที่เป็นหนังบางๆนุ่มๆครับถ้าส่วนที่เป็นหนังหนาๆนี่เวลาผัดออกมาแล้วแข็งอาจจะไม่สุกก็ได้ครับอันนี้ผมก็จะผัดคู่ให้มันหอมก่อนครับ หลังจากเริ่มหอมแล้วครับผมก็จะใส่หมูสามชั้นลงไปครับ ให้รสชาติของพริกแกงที่ผมตำเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อของหมูสามชั้นครับ หลังจากเราคั่วพริกกับหมูสามชั้นสุกเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมก็จะมาปรุงรสด้วยครับ วันนี้ผมจะปรุงด้วยน้ำมันหอยครับ แล้วก็น้ำตาลเล็กน้อยครับ เสร็จแล้วผมก็จะปิดแก๊สครับผมแล้วก็ใส่สตอที่ผม นำมาพักทิ้งไว้ครับ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบยกขยี้สุขีช่องสามสารนาติดตามสนุก
เรียบร้อยแล้วครับเมนูเคล็ดลับความอร่อยจากปากซอยครับเป็นเมนูหมูสามชั้นผัดสตอครับผม ผมคิดว่าชาวยกโขยงคงจับจ่ายกันเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมจะตามไปสมทบที่ตลาดอีกทีครับว่าผมจะทำเมนูอะไรนั้นอย่าลืมติดตามชมนะครับ
เที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกขยี้ตี 4:40
ผมก็จะเอาสับปะรดที่เอาขึ้นมาพักไว้ทิ้งไว้กลับไปที่เดิมครับ
ลงไปโอเค
อันนี้ผมก็ใช้น้ำจิ้มไก่ครับ
นี่น้ำจิ้มไก่ต่อเลย ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเห็นคนเอาน้ำจิ้มไก่มาผัดนะพี่นะใช่ไหม
ใช่ครับผม
เห็นเขาจิ้มอย่างเดียวเลย
ไปชิมไป ยกขยี้ตี 4:40
ช่วงชิมขโมงโฉงเฉง ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวง
ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ
แผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบ
กลับเข้าสู่ช่วงชิมขโมงโฉงเฉงโอเคครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตลาดนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับผมคือก็อยู่กับพี่กบพี่ก้อยคุณป้าอำไพแล้วก็เชฟปึงเหมือนเดิมวันนี้เชฟปึงทำเมนูอะไรครับ
ครับ วันนี้เป็นเมนูกุ้งผัดซอสพริกสับปะรดครับ
กุ้งผัดซอสพริกสับปะรด
ครับผม
ครับผม
ส่วนผสมของผมก็มีกุ้งครับแล้วก็มีสับปะรดของที่นี่ครับปราณบุรีแล้วก็กระเทียมต้นหอมพริกชี้ฟ้าแดง
ครับ ครับ ฮะ อ่า
รากผักชีและที่ขาดไม่ได้ครับวันนี้ผมใช้น้ำจิ้มไก่ครับตราพันท้ายนรสิงห์ครับ
โอเค
ก่อนอื่นผมก็จะนำกุ้งไปทอดก่อนครับ
ครับผม เชิญครับเชฟครับ
หลังจากทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็จะมาทำซอสสับปะรดเลยครับ
ครับ ผมอยากมูฟไปดูใกล้ๆมากเลย
อันนี้ผมจะคั่วสับปะรดให้หอมเกรียมก่อนครับ
<laughs> ครับผม ป้าอำไพครับ
ค่ะ
ระบบการจัดการแบบว่าความสะอาดเนี่ย แม่ค้าที่เนี่ยเขาดูแลกันยังไงฮะ
อ๋อการจัดการตลาดในความสะอาดแม่ค้าดูแลเฉพาะแผงของตัวเองนะคะส่วนรอบๆนอกทั้งหมดเนี่ยเป็นของทางคุณป้าดูเองนะคะพนักงานก็จะทำความสะอาด
อ๋อ ครับ
ทุกวันค่ะ
ครับ
แต่ว่าการล้างตลาดเนี่ยจะล้างทางปลาสดเนี่ย
อ่าฮะ
ล้างทุกวันนะคะ
ล้างทุกวันเลย
ค่ะล้างทุกวันค่ะ
ครับคือแอบถามคุณป้าอำไพก่อนหน้านี้คือว่า คุณป้าได้ไปอยู่ที่โรงพยาบาลมา20 ปี
ค่ะ
ก็เลยเอาระบบตรงนั้นมาจัดการตลาดตัวเอง
ใช่ค่ะค่ะ
ถูกไหมฮะ ตลาดก็เลยดูสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะครับ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
ครับผม
อันนี้ผมจะคั่วสับปะรดให้หอมก่อนครับ
ครับผม พวกนี้ต้องใช้น้ำมันด้วยไหมพี่ใช่
ใช้น้ำมันนิดเดียวครับผม
นิดเดียว
ให้หอมก่อนครับผม
พี่ก้อยพี่กบครับได้ข่าวว่านัวสี่ภาคเนี่ยใส่ได้ทุกเมนูเลยถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ใส่ได้แม้กระทั่งไข่ทอด
ไข่เจียวก็ใส่ได้
ไข่ใช่ค่ะไข่เจียวผัดผักรวมมิตรนะคะแล้วก็หมักเนื้อหมักไก่หมักหมู
อ่าฮะ ได้หมดทุกอย่าง
ได้ทุกเมนูค่ะ
ผมได้ข่าวว่าเคยไปเอาให้ร้านไข่เจียวเขาใช้
ใช่ค่ะ
แล้วข้าวไข่เจียวเนี่ยเขาขายดีขึ้นถูกไหม
ขายดีมากค่ะยืนต่อแถวกันแถมมาขอน้ำปลาร้าเราฟรีๆเราก็ให้นะคะเพื่อไปขายต่อ
ครับ ครับผมดีเลยฮะ ใส่ได้ทุกอย่างจริงๆแม่นบ่เอ้ย
แม่น มักหมูมักไก่ก็แซ่บ
<laughs> ได้เบิดบ่ใส่ได้เบิด อาหารอีสานอาหารบ่ว่าสิเป็นภาคใดใส่ได้เบิด
ใส่ได้หมดทั้งสี่ภาค
สี่ภาค
มันก็เลยเป็นนัวสี่ภาค
สมชื่อนัวสี่ภาคนะครับ
ใช่
เอาแล้วเอาแล้วหอมแล้วหอมสับปะรดแล้วฮะกลิ่นเริ่มมาแล้วฮะท้องร้องแล้วครับผม
ค่ะ
ไม่เป็นไรใครหิวเราจัดนมหนองโพให้ก่อนเลยฮะ ตามด้วยอ๋อ
อันนี้มันแห้งแล้วก็หอมแล้วผมเก็บพักไว้ก่อนครับผม
เอามาพักไว้ก่อนนะ
ต่อไปผมก็จะมาทำซอสเลยครับ
ทำซอส
ใส่
น้ำมันนิดหน่อย
น้ำมันเล็กน้อยครับผม
ตามด้วย
กระเทียมครับกระเทียมสับครับ
เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะครับ
ครับผม แล้วก็รากผักชีครับผม
รากผักชีอันนี้ขาดไม่ได้นะหอมนะ
ใช่ครับผม
เชฟครับการเจียวแบบนี้ต้องใช้ไฟประมาณไหนฮะ
อันนี้ผมใช้ประมาณไฟอ่อนๆไว้ก่อนครับให้กระเทียมมันหอมถ้าไฟแรงกระเทียมมันจะไหม้ครับ
อ่อนไว้ก่อน มันจะไหม้ก่อน
ค่อยๆไฟอ่อนๆไล่ขึ้นมาเรื่อยๆครับ
ครับ
หลังจากมาได้สีแล้วผมถึงใส่รากผักชีแล้วก็ตามด้วยพริกชี้ฟ้าครับ
นี่แหละตัวนี้ตัวแสบจมูก
อันนี้ผมเอาเม็ดออกมันจะไม่เผ็ดครับพริกชี้ฟ้า
<laughs> อ๋อ
ปกติมันจะมีเม็ดแล้วมันจะเผ็ดแต่วันนี้ผมเอาเม็ดออกครับ
มันจะเผ็ดน้อยลงไหมฮะหรือว่าไม่เผ็ดเลย
เผ็ดจะเผ็ดน้อยลงครับเผ็ดน้อยลงครับผม
เผ็ดน้อยลง
ผมก็จะเอาสับปะรดที่เอาขึ้นมาพักไว้ทิ้งไว้กลับไปที่เดิมครับ
ลงไปโอเค
อันนี้ผมก็ใช้น้ำจิ้มไก่ครับ
นี่น้ำจิ้มไก่ต่อเลยครับ ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเห็นคนเอาน้ำจิ้มไก่มาผัดนะพี่นะใช่ไหม
ใช่ครับผม
เห็นเขาจิ้มอย่างเดียวเลย
ใช่ครับอันนี้ทำได้หลายอย่างครับน้ำจิ้มไก่ครับ
อ๋อ
อันนี้ทำซอสสามรสก็ได้ครับมันเป็นง่ายๆครับผมรสชาติมัน
อ๋อครับ
รสชาติคงที่ครับผม
ครับ
ทำกี่ครั้งก็รสชาติเหมือนเดิมครับทำเป็นสามรสก็ได้ครับ
กลิ่นเริ่มมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ
อันนี้ผมใส่น้ำซุปให้มันเหลวลงไป
ต้องเคี่ยวนานไหมครับเชฟครับ
ไม่ครับให้มันเดือดก็พอครับ
ไม่ต้องนานมากนะ
ครับผม ผมจะใส่กุ้งที่เตรียมทอดไว้ครับ อันนี้ทอดทิ้งไว้ครับ
อันนี้ก็เหมือนเดิมผั
ครับผม
ดแบบปิดไฟนะฮะ
ครับ
ไม่ต้องนานมาก
ไม่ต้องนานมาก
<coughs> เรียบร้อย น่ากินมาก เป็นอันเสร็จสิ้นครับ
เรียบร้อยแล้วครับผม
ย้ำอีกทีครับเชฟครับเมนูนี้ชื่อเมนูอะไรครับ
กุ้งผัดซอสสับปะรดครับ
สุดยอดเลยฮะย้ำอีกทีนะฮะว่าพวกเราที่ยืนอยู่ตรงนี้ไม่ได้ชิมนะครับผม คนที่ตลาดนี้จะได้ชิมโอเคเดินแจกเลยครับ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบยุคนี้ยกขยี้สดใส
ครับผมก็เป็นที่ถูกอกถูกใจของชาวตลาดนี้มากๆนะครับสำหรับฝีมือของเชฟปึงเรานะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเชฟปึงนะครับขอบคุณพี่กบพี่ก้อยนะครับขอบคุณคุณป้าอำไพนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับตลาดฉัตรแก้วปราณบุรีครับปัตตาเวียรีสอร์ทแอนด์สปานะครับปาล์มบีชรีสอร์ทครับบ้านพักโชคอารีปากน้ำปราณครับและสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่ายกขยงยกขยี้ตี
ยกขยงยกขยี้ตี 4:40
4:40 สวัสดีครับ
ใหญ่ตื่นแต่เช้าเราไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกขยี้ตี 4:40